โอ้ หนึ่งว่าฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย อ้าว หลุดออกไปซ้ำ ตุ้ยกับแจ่ว เผ็ดๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บ สุดยอด มาเฮ็ดงานหิวข้าวเมื่อยๆ พี่น้อง หนึ่งไก่หอมๆ นี่พี่น้องเอ้ย แจ่วบองแม่นวล ถือออกไฮ่ออกนากินกับปิ้งไก่แม่ลำแฮงกะแซ่บคัก เฮ็ดใส่ซี้นแห้งพี่น้อง หอมๆ สุดยอด แซ่บแซ่บ ซื้ออยู่ฮ้านแม่ลำก็ได้พี่น้องเอ้ย ซื้อปิ้งไก่เลย บ่าวเทิงมักกินก้นมัน มันมันจะน้อย กับหอมเปรย์เหี่ยว แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ไก่บ่าวเทิงเลี้ยงเองโตนี้พี่น้องเอ้ย เลี้ยงเองกับมือเลย นึ่งคาวเดียวก็เปื่อยเลยพี่น้องเอ้ย ไก่พร้อมเป็นบ่าว แซ่บๆ พี่น้อง กะอย่าแหละพี่น้องเนาะ กินผู้เดียว บรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย ยามมื้อแลง เย็นๆ ตะกร้าก็น้ำแห้ง ฝนบ่ตก มื้ออื่นจะดูใจแล้วพี่น้องเอ้ย หอมขนาด ครับ แล้วใส่ซี้นนำเลย ซี้นแห้งพี่น้องเอ้ย หอมหอม กับหนึ่งไก่บ่ได้เข้ากันปานใดกับปิ้งไก่นี่บ่ คัก กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย แจ่วเผ็ดคักขนาด นี่พี่น้อง ขาโตยมัน อยู่บ้านแฮงหลายแมงวัน ลมพัดวีวี บ่จ้ำแจ่วกะนัว บ่ถึงเอือบเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ คิดหยังบ่ออก บอกหยังบ่ถืกพี่น้อง หนึ่งไก่ กินยามใดก็แซ่บ หนังมันแฮงคัก แจ่ว นี่พี่น้องเอ้ย สะใจคักบาด ตอนใหญ่เลยกินยาก โอ้ย เย็นเด้ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตามรับชมเด้อพี่น้อง <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์บ่าวเถิงแน่ กดติดตามเพจนำพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี